ครับ สวัสดีครับ สำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมพามาชมนะครับ ขั้นตอน และเทคนิคนะครับ ในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงนะครับ ในรถ Ford Everest ตัว Next Gen นะครับ วันนี้นะครับสิ่งที่เราจะทำการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยนะครับหนึ่งนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะทำการนะครับ ครับติดตั้งเจ้าตัว processor ครับเข้าไปในระบบนะครับ เพื่อนำสัญญาณจากเจ้าตัว front นะครับ ซึ่งมากับเจ้าตัว Ford Everest นะครับตัว Next Gen ตัวนี้นะครับนำสัญญาณเข้ามาทำการวิเคราะห์ และประมวลผลสัญญาณเสียงใหม่พร้อมกับทำการ Level Matching นะครับและในส่วนที่สองนะครับเดี๋ยวเราจะทำการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ชุดหน้าชุดหลัง ก็เป็นที่ทราบดีนะครับในการที่เราทำการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange สำหรับระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ ขั้นตอนและตำแหน่งในการติดตั้งมีความสำคัญมากนะครับต่อคุณภาพเสียง นะครับวันนี้เดี๋ยวผมมีเป็นตัวไดแกรมมาประกอบให้เพื่อนสมาชิกจะได้เข้าใจขั้นตอน แล้วก็ตำแหน่งนะครับในการติดตั้งนะครับสำหรับตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับสำหรับรถในบ้านเรานะครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตำแหน่งในการติดตั้งจะอยู่ในส่วนตัวประตู นะครับโดยใช้เจ้าตัวโครงสร้างของเจ้าตัว body รถนะครับเป็นตัวตู้นะครับให้เจ้าตัวลำโพง MidRange ทำงานนะครับ เนื่องจากโครงสร้างนะครับซึ่งเป็นโลหะ นะครับเวลาลำโพงทำงานปุ๊บเนี่ยมันจะมีมีค่าเรียกว่าค่า reflection คือการสะท้อน นะครับอย่าลืมนะครับเป้าหมายเราต้องการได้คุณภาพเสียงที่มาจากเจ้าตัวลำโพง เราไม่ต้องการได้ค่า reflection พวกนี้เพราะฉะนั้น ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับเราได้นำเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp เข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงยนต์นะครับเพื่อเป็นการลดค่า reflection นะครับนี่คือเหตุและผลนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp ของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ เรามาดูในส่วนที่สองนะครับซึ่งมีความสำคัญไม่แพ้กันนะครับก็คือการทำงานทางด้านหน้าลำโพงตัวนี้นะฮะ เวลาติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ชุดใหม่เข้าไปปุ๊บนะครับเวลาลำโพงทำงานปุ๊บเห็นไหมครับเวลาเราปิดประตูปุ๊บนะฮะสังเกตนะครับ มันก็จะมีการตกกระทบนะครับไม่ว่าจะเป็นเบาะเป็นคอนโซลนะครับมันจะมีผล เรื่องของความต่างเฟสเราเรียกว่าค่า incident ก็คือการตกกระทบ นะครับเพราะฉะนั้นทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับเราก็ได้นำเทคนิคในการแก้ไขนะครับนะครับเรื่องของค่า incident โดยการออกแบบเจ้าตัว spacer ขึ้นใหม่เพื่อให้เหมาะสมกับรถแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อโดยเฉพาะเจ้าตัว Ford Everest ตัว Next Gen นะครับและนอกจากนั้นครับเรายังได้นำเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว Extra Link เข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงรถยนต์ นะครับนี่คือนะครับเหตุและผลนะครับที่ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับเราถึงพิถีพิถันในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange เพื่อให้ได้คุณภาพเสียงที่ดีที่สุด และนอกจากนั้นครับเดี๋ยวเราจะทำการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว Power Amp พร้อมกับขั้นตอนในการวายสาย นะครับเดี๋ยวขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงคันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูในคลิปต่อไปนะครับและนอกจากนั้นครับ ทาง OverhronSound และชุดครับเราก็ได้ทำการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง center นะครับอยู่ที่บนแดชบอร์ดตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวทำการออกแบบดีไซน์ใหม่ นะครับเพื่อได้มิติและวิธีเสียงนะครับที่สมจริงฟังนะครับได้ soundstage บนแดชบอร์ด นะครับฟังนะครับการถ่ายทอดอะไรชิ้นตีนะครับได้เป็นธรรมชาติ และที่ประเด็นสำคัญนะครับไม่ว่าเพื่อนสมาชิกจะนั่งอยู่ตอน หนึ่ง ตอน สอง ตอน สาม จะได้มิติและวิธีเสียงเป็นมิติเดียวกันนะครับเดี๋ยวขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับ ขั้นตอนซึ่งมีความสำคัญมากนะครับต่อคุณภาพเสียงในการติดตั้งระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับก็คือขั้นตอนและเทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับในรถ Ford Everest นะครับตัว Next Gen เรามาดูขั้นตอนและเทคนิคในการออกแบบติดตั้งทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับอันดับแรกนะครับเรามาดูครับนะครับเทคนิคในการ damp ไม่ต้องพูดถึงนะครับเรื่องงาน damp ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับหลังจากที่เราได้นำเทคนิคนะครับในการสร้างเจ้าตัว enforcement นะครับเข้ามาติดตั้งบนแผ่น damp นะครับก็ได้รับการตอบรับจากเพื่อนสมาชิกเป็นจำนวนมากนะครับด้วยหลักการและประสบการณ์ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับเรามาดูในส่วนที่สองนะครับก็คือขั้นตอนในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange เห็นไหมครับเรามีการสร้างเจ้าตัว spacer ขึ้นมาใหม่นะครับเพื่อให้เหมาะสมกับรถ Ford นะครับตัว Everest นะครับตัว Next Gen นะครับโดยเฉพาะ พร้อมกับเห็นไหมครับนำเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัว Extra Link นะครับตัวนี้มีความสำคัญมากนะครับต่อคุณภาพเสียงนะครับดูงานออกแบบติดตั้งทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับใส่ใจละเอียดทุกขั้นตอน และนอกจากนั้นครับสิ่งที่เราไม่ควรมองข้ามนะครับก็คือขั้นตอนและเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัว passive เห็นไหมครับเรามีการเลือกตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับทำการยึดแน่นหนานะครับไม่ใช่เอากาวแปะ นะครับปิดเปิดประตูสองครั้งก็ร่วงแล้วนะครับพวกนี้นะครับเราจะยึดแน่นหนาเห็นไหมฮะแล้วนอกจากนั้นครับดูขั้นตอนในการวายสายนะครับเราได้เลือกนำสายชุด speaker นะครับเป็นสายมาตรฐาน โอ เอฟ ซี นะครับมาทำการวายสายพร้อมกับนำเจ้าขั้ว terminal นะครับทำการเข้าขั้วสาย เพื่อให้การลื่นไหลของกระแสได้ดีนะครับนี่คือขั้นตอนและก็เทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ในรถฟอร์ดคันนี้ครับเราไปดูในส่วนประตูชุดหน้าก็เช่นกันเลยครับ ดูงานออกแบบติดตั้งทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับทุกขั้นตอนนะครับมีเหตุและผลในการออกแบบ เพื่อได้มิติและวิธีเสียงที่สมจริงที่สุดนะครับดูนะฮะดูการสร้างตัว spacer ขึ้นมาใหม่ มีการนำเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัว Extra Link เข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงยนต์นะครับและที่ประเด็นสำคัญนะครับดูการ damp นะครับโดยเฉพาะรถฟอร์ดนะครับจะมีรอยโค้งรอยเว้าสูงฮะตัวความยืดหยุ่นของเจ้าตัวแผ่น damp ครับจะยึดตามโครงสร้างของตัว body รถครับเห็นไหมยึดเกาะจะขึ้นลายตัว body เราเห็น ซึ่งโดยส่วนมากนะครับเวลา damp เพื่อนๆสมาชิกจะประสบปัญหากันมากนะครับเวลาเจอรอยโค้งปุ๊บจะต้องมาผ่ากันนะครับก็เท่ากับเกิดการสูญเสียหรือการรั่วไหล แต่ทางทีมงานของคนซาวและเพื่อนครับเลือกใช้แผ่น damp ซึ่งมีคุณภาพมาทำการติดตั้งครับมันจะบล็อกนะฮะให้เจ้าตัวลำโพง MidRange ทำงานได้มีคุณภาพเสียงที่ดีที่สุดนะครับนี่คือขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ในรถฟอร์ดคันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง center นะครับในเจ้าตัว Ford Everest ตัว Next Gen นะครับเราดูครับวันนี้นะครับตำแหน่งนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง center นะครับอยู่ที่บนแดชบอร์ดนะครับจะมีตำแหน่งให้เราติดตั้งนะครับเพียงแต่เราทำการสร้างเพจขึ้นมาใหม่นะครับเพื่อมารองรับโครงสร้างเจ้าตัวลำโพง center เห็นไหมครับเวลายึดปุ๊บจะแข็งแรงแน่นหนานะครับมีความลงตัวและนอกจากนั้นนะครับเรายังได้นำเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัว Extra Link นะครับเข้ามาติดตั้งนะครับเพื่อป้องกันเรื่องของเฟส นะครับจะสังเกตเห็นนะครับว่าขั้นตอนในการออกแบบติดตั้งของทางทีมงานของ OverhronSound ราชพฤกษ์ครับทุกขั้นตอนนะครับในการออกแบบมีเหตุและผลนะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับ ในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวตู้ SubWoofer นะครับในรถ Ford Everest ตัว Next Gen นะครับสำหรับเจ้าตัว Ford Everest นะครับตัว Next Gen นะครับจะมีพื้นที่นะครับให้เราได้ทำการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวตู้ SubWoofer นะครับอยู่ที่ทางด้านท้ายนะครับด้านด้านซ้ายนะฮะตรงนี้ครับจะมีพื้นที่ให้เราได้ทำการออกแบบ นะครับวันนี้เราก็ได้ทำการออกแบบตัวตู้นะครับซึ่งเป็นตู้ไฟเบอร์นะครับ ขั้นตอนสำคัญนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวตู้ SubWoofer นะครับหนึ่งนะครับเราจะต้องหาปริมาตรตัวตู้ SubWoofer นะครับให้ match กับเจ้าตัว sub นะครับวันนี้เราได้เลือกใช้ sub นะครับของทางค่าย Kicker นะฮะนะครับมาทำการออกแบบตัวนี้นะครับนะครับรุ่น ซี ดับเบิลยู นะฮะ อาร์ ที สิบ นะครับตรงนี้เป็นไว้คู่นะครับโหลดที่ สี่ โอห์มนะครับไว้คู่นะฮะเราก็ได้ทำการออกแบบนะครับแล้วก็ match นะครับกับเจ้าตัวตู้นะครับเราก็จะได้นะครับค่านะครับ cut off นะครับซึ่งตัว sub ทำงานดีที่สุดนะครับค่าความถี่ที่เท่าไหร่นะครับเพื่อเป็นข้อมูลนะครับไปทำการนะครับ set up เจ้าตัว processor นะครับนี่คือขั้นตอนนะครับและก็เทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวตู้ SubWoofer นะครับในรถ Ford Everest ตัว Next Gen คันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบพลังเบสกันดูนะครับ สำหรับขั้นตอนและก็เทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวตู้ SubWoofer ครับซึ่งมีไซส์ขนาด สิบ นิ้ว ในรถ Ford Everest ตัว Next Gen คันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับนี่คือขั้นตอนนะครับในการประกอบเจ้าตัวกาบพร้อมกับนะครับงานออกแบบงาน sound นะครับเห็นไหมทำเปิดหน้านะครับเพื่อให้ครับให้ได้เบสที่หนักแน่นและนุ่มนวลครับลดพวกสัญญาณ noise นะครับนะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับขั้นตอนและเทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวตู้ SubWoofer ในรถ Ford Everest ตัว Next Gen คันนี้นะครับ ครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบมิติและวิธีเสียงดูนะครับ
Your love is a tricky thing, fake a flower or a plastic ring. Diamonds don't match my skin. Your lips taste so bittersweet. My hips sway behind your beat. But darling, it don't mean a thing. Like Searching for gold at the end of a rainbow that I can't seem to ever find. Testing if the water is deep or it's a shallow grave.
ครับ หลังจากที่เราได้ทำการทดสอบฟังไงครับ การถ่ายทอดรายละเอียดของชิ้นดนตรีนะครับ ได้โดดเด่นนะครับ เสียงเขาร้องโปร่งนะครับกังวานนะครับ ปลายแหลมผิวเก็บรายละเอียดได้ชัดเจนนะครับ ฟังรู้สึกเป็นการผ่อนคลายนะครับ ไม่รู้สึกหนักนะครับ ฟังได้หลากหลายสไตล์นะครับ นี่คือขั้นตอนนะครับและก็เทคนิค ในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงในรถ Ford Everest ตัว Next Gen คันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆสมาชิกก็ได้เห็นขั้นตอนและเทคนิคในการออกแบบติดตั้งทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับ ทุกขั้นตอนในการออกแบบมีเหตุและผลนะครับ เพื่อให้เพื่อนสมาชิกนะครับ เป็นบรรทัดฐานนะครับในการตัดสินใจนะครับ ว่าจะเลือกทำการอัปเกรดระบบเสียงควรจะเลือกนะครับค่ายไหนสำนักไหนนะครับ วันนี้ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับเราก็ได้นำเสนอขั้นตอนและเทคนิคในการออกแบบติดตั้งระบบเสียงในรถ Ford Everest ตัว Next Gen คันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับ ครั้งหน้านะครับถ้าเรามีโปรเจกต์อะไรใหม่เราก็จะมานำเสนอให้เพื่อนสมาชิกได้ชมในคลิปต่อไปนะครับ จาก OverhronSound ราชพฤกษ์ครับก็ขอให้มีความสุขกับการฟังเพลงนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ